สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะฮะผมพืชครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพบกันกับช่อง Money Hero ครับในคลิปนี้คือรายการพ่อบ้านใจกล้าแต่ว่าผมได้สัญญาไว้นะครับในรายการติวเข้มก่อนเทรดว่าเราจะมาพูดกันในเรื่องของกลยุทธ์การลงทุนในช่วงหุ้นขาลงหรือช่วงที่เป็นวิกฤตอย่างนี้เราจะมีวิธีการเอาตัวรอดอย่างไรนะก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอเรียนอย่างนี้ก่อนนะในโลกของการลงทุนเอาหลักๆมันก็มีสองสไตล์ในการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแบบพื้นฐานหรือว่าการลงทุนแบบเทคนิคนะครับแต่โดยส่วนตัวผมผมลงทุนผ่านพื้นฐานมาก่อน แล้วค่อยมาศึกษาเรื่องเทคนิคทีหลังผมลงทุนเป็น วี ไอ เนี่ย สิบเอ็ด สิบสอง ปีนะครับประมาณนี้แล้วก็เพิ่งมาเรียนรู้เทคนิคได้ประมาณเก้าปี ทีนี้ผมก็เลยเอา จุดเด่นของทั้งสองตัวเนี่ย เราลองมารวมกันแล้วก็กลายเป็นตัวเราเราให้คำนิยามมันว่าไฮบริดก็คือเราจะใช้จุดเด่นของการลงทุนพื้นฐานแล้วก็การลงทุนเทคนิคเนี่ยมาหาจุดเข้าที่ดีมาหาสูตรที่มันลงตัวมันมันไม่ได้ลงตัวอะไรเป๊ะๆร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมาผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังในคลิปนี้แล้วกันว่ามันเป็นยังไงต้องเรียนตามตรงนะครับว่าในตลาดหุ้นเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเพิ่งเกิดวิกฤตแค่วิกฤตเดียวนะครับเราผ่านวิกฤตกันไม่รู้ตั้ง ตั้ง เท่าไหร่แล้วนะใครที่ลงทุนมาตั้งแต่ปีสามเก้าสี่ศูนย์เนี่ยอาจจะรู้จักต้มยำกุ้งนะครับใครที่ผ่านช่วงสองพันแปด สองพันเก้าเนี่ยจะรู้จักแฮมเบอร์เกอร์ใช่ไหมใครที่เพิ่งเข้ามานะในช่วง สองปีที่ผ่านมาก็อาจจะรู้จัก โควิดนะครับโควิดมีทั้งซีซั่นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่เราจะเห็นได้เลยว่าซีซั่นที่มีผลกระทบมากที่สุดก็คือซีซั่นหนึ่งอารมณ์ก็เหมือนกับว่า เรา เราเลี้ยงเป็ด เออเราเราเลี้ยงเป็ดอยู่นะครับ วันดีคืนดีเราก็ไปเจอเป็ดสีแดง เป็ดสีน้ำเงินเป็ดสีเหลือง นึกออกไหมฮะมันคือความตื่นตาตื่นใจของคนที่ไม่เคยเห็นมันก็จะฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งว่าเฮ้ยมันมีเป็ดสีนี้ด้วยเว้ยแต่พอสักพักหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาที่จะเห็นได้เลยครับว่า ซีซั่นสองที่มีการติดเชื้อในโรงงานนะจำนวนผู้ติดเชื้อนี่โอ้ยห้าร้อยคนต่อวันตอนนั้นมันที่แตกตื่นแต่ว่าถามว่ามันกระทบต่อราคาตลาดมากไหมมันแทบจะไม่กระทบแล้วเพราะว่า นักลงทุนหรือว่าตลาดที่พูดง่ายๆ Mister Market เนี่ยได้ซึมซับข้อมูลเหล่านี้ไปหมดแล้วมันไม่เหมือนกับรอบแรกว่าเฮ้ยโควิดคืออะไรวะโคโรนาไวรัสคืออะไรมันมีการป้องกันยังไงวัคซีนคืออะไรวัคซีนไม่มีถูกไหมการแพร่กระจายยังไงโอ้โหมันมีความน่ากลัวมากแล้วก็เป็นตายเป็นตาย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 อย่างเงี้ยในปัจจุบันเนี่ยคือวัคซีนก็เยอะแล้วนะฮะมีหลายยี่ห้อแล้วก็ตอนนี้แต่ละคนก็ถูกผสมกัน เต็มไปหมดเลย ความน่ากลัว คือผมผมก็มองว่ามันมันก็พอๆเดิมนั่นแหละเพียงแต่ว่าความรับรู้ของนักลงทุนมันมากทีนี้ในปัจจุบันเราพูดในปัจจุบันเลยเรากำลังเผชิญกับ วิกฤตสงครามถูกไหม รัสเซียยูเครนไหนพี่จีน <laughs> จีนไต้หวันอีกใช่ไหมอืม คือ รัสเซียยูเครนเนี่ยเป็นจริงๆก็เป็นไม้เบื่อไม้เมากัน มานานแล้วนะครับถ้าผมจำไม่ผิดก็ น่าจะตั้งแต่แยกจากสหภาพโซเวียตออกไปเลยเออแล้วก็ มีดินแดนอะไรอ่ะที่อยู่ตรงกลางระหว่าง ยูเครนแล้วก็รัสเซียเนี่ยเออที่แบบเฮ้ยมันเป็นดินแดนที่ยังไม่ฝักใฝ่ภายในแล้วก็ไปเข้ากับรัสเซียแล้วก็โอ้ยใหญ่แล้วก็ยาวจะมากลายเป็นปัจจุบันเนี่ยอืม คำถามคือ อ่าตอนนี้มันมีการรบกันจริงจังนักลงทุนวิตกกังวล คำคำนี้ นักลงทุน กลัววิตกกังวล เห็นถึงความไม่แน่นอนหรืออะไรสักอย่างซึ่งในตลาดหุ้นมันก็ไม่มีความแน่นอนอยู่แล้วนะความกังวลต่างๆคำถามคือมันมีผลกระทบต่อตัวโครงสร้างพื้นฐานธุรกิจจริงๆไหมหลายๆธุรกิจนะครับไม่ได้ไปทำอยู่ที่รัสเซียไม่ได้ไปทำอยู่ที่ยูเคแต่ก็ได้รับผลกระทบจากราคาหุ้นที่ลดต่ำลง เพราะอะไรเพราะความกลัวพูดง่ายๆนะครับในโครงสร้างของราคาหุ้นเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยเสาหลักทั้งหมดสองเสานะครับเสาแรกนั่นคือเสาที่เป็นตัวพื้นฐานของหุ้นตัวนั้นจริงๆหมายความว่าธุรกิจทำอะไรมีบริษัทลูกอะไรมีบริษัทร่วมอะไรโครงสร้างรายได้เป็นยังไงมีรายได้มาจากแหล่งไหนบ้างมีลักษณะของการเติบโตอย่างไร วิกฤตที่เข้ามาครั้งนี้มีผลกระทบบวกหรือลบเข้าใจไหม มันไม่ได้ลบเพียงอย่างเดียวนะมีผลกระทบทางบวกหรือทางลบต่อตัวโครงสร้างธุรกิจหรือไม่ได้มีผลกระทบใดๆเลยอ่ะอันนี้คือเสาแรกนะครับส่วนเสาที่สองมันคือเสาของอารมณ์เสาเนี้ยมีความหนาและก็ยิ่งใหญ่มากกว่าเสาแรกทั้งทั้งที่ จะไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะฮะอ่ะ เสาอารมณ์ตรงนี้แหละครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่าบอกตรงๆนะฮะว่านักลงทุนที่มาลงทุนกับหุ้นตัวหนึ่งสมมติว่าหมื่นคนละกันนะครับมาลงทุนกับหุ้นตัวเนี้ยสมมติว่าทำอะไรดีล่ะทำขุดเจาะแล้วกันนะอ่ะขุดเจาะนี่คงไม่ได้ลงทุนเป็นหมื่นนะน่าจะเป็นหลักแสนนะมาลงทุนเป็นแสนคนปรากฏว่าในนักลงทุนที่ลงทุนมาทั้งหมดแสนคนเนี่ย ไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วโครงสร้างตัวกิจการเป็นอย่างไร หรือเอาง่ายๆเลยอ่ะปั๊ม โอ อาร์ นะฮะ โอ อาร์ พูดง่ายๆนะมาเปิดมาน่าจะห้าแสนนะ น่าจะประมาณห้าแสนแต่ในห้าแสนนี้ไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วตัว โอ อาร์ นั้นทำธุรกิจอะไร พอเกิดเหตุนั่นอุ๊ยอันนี้ยิงมาอันนี้บอมมาฝั่งนี้น้ำท่วมฝั่งนี้ไฟไหม้เกิดความวิตกกังวล เนื่องจาก ข้อมูลที่เรารู้นั้นมันน้อย นึกออกไหมฮะพอข้อมูลที่เรารู้มันต่ำความมั่นใจในการลงทุนนั้นมันไม่ได้มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วเรามาเพราะเพื่อนชวน กลัวเพื่อนล้อว่าเพื่อนมีและเราไม่มี อ่าเพื่อนมาโพสต์อยู่หน้า Facebook แล้วมันต้องมีนะของมันต้องมีซื้อตามๆกันมาเนี่ยโดยที่ไม่ได้รู้ว่าจริงๆแล้วเราลงทุนกับอะไรเราเอาเงินไปให้อะไรหรือว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้ก็ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเวลาที่เกิดวิกฤตไครซิสหรืออะไรเนี่ยมันทำให้ความมั่นใจในการลงทุนของเรา มันไม่มีพอมันไม่มีเกิดอะไรขึ้นนะฮะเกิดการเทขายอย่างบ้าคลั่งเกิดการ sell ไม่ใช่ sell on fact นะฮะ sell on emotion นะตามอารมณ์ต่างๆนานาแบบเอ้ยถ้าฉันไม่ขายตอนเนี้ยฉันคง ไม่ไหวละเพราะฉะนั้นก็ เทขาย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 มาขายจนซื้อสวนกลับ เออ เนี่ยประเด็นเราจะมีการแก้ไขปัญหาตรงนี้อย่างไรอ่ะผมเชิญชวนนะครับจากเสาแรกที่เป็นเสาหนาเสาของอารมณ์เนี่ยผมเชิญชวนให้ทุกคนมาอยู่ในฝั่งของเสา Data ซึ่งเป็นเสาข้อมูล เข้าใจไหมเราจะต้องลดอารมณ์ในการลงทุนของเราลงและมาเพิ่มในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของตัวกิจการจริงๆเพื่อนๆ จริงๆนะครับผม ผมลองถามกลับไปนะเพื่อนๆที่ถือหุ้นอยู่ในพอร์ตของตัวเองอะครับไม่ว่าจะเป็นสามตัวเจ็ดตัวสิบตัวสามสิบตัวห้าสิบตัวบางคนถือเป็นร้อยตัว ผมถามจริงว่ารู้ไหมฮะว่าในตัวย่อหุ้นที่เพื่อนๆถืออยู่นั้น เขาทำธุรกิจอะไร โครงสร้างรายได้ของเขามาจากไหน สามปีที่ผ่านมา รายได้ตัวไหนที่มีการเติบโตรายได้ตัวไหนที่มีการตัดทิ้งเขามีการวางนโยบายเมื่อสามปีที่แล้วอย่างไรและในวันนี้เขาแสดงศักยภาพของสามปีที่แล้วหรือยังหรือตัวโควิดที่เข้ามามีผลกระทบต่อรายได้ โครงสร้างพื้นฐานหรืออะไรก็ตามในธุรกิจไหม สงครามรัสเซียยูเครนมีผลกระทบอะไรเหล่านี้ไหม เพื่อนๆตอบได้ไหมถ้าตอบได้แปลว่าเฮ้ยเราค่อนข้างมีข้อมูลที่ดีมากเพียงพอมันจะ ทำให้เราลดอารมณ์ตรงนี้ลงได้โอเคไหมอ่ะไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนใช่ไหมครับถ้าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนเรามีตัวอย่างที่แสดงให้ดูนะครับก็คือจะมีตั้งแต่รายการของอาจารย์ภูมิอ่าแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูแล้วก็อยากให้ดูเป็นเคสแล้วเราก็มาศึกษาต่อว่าเราควรที่จะทำอย่างไรแล้วก็ตอนนี้ผมก็มีโปรเจกต์ว่าเราจะรื้อนะครับรายการเจาะตื้นหุ้นเอามาปัดฝุ่นแล้วก็ทำให้มันดีขึ้นอ่ะก็จะมาแทรกให้เสาเว้นเสา โอเคนะเสาเว้นเสาสลับกับรายการพ่อบ้านใจกล้าอ่ะเราก็อยากจะเอามาให้เพื่อนๆนักลงทุนดูว่า เฮ้ยข้อมูลมันมีอย่างนี้นะโครงสร้างรายได้มันมีอย่างนี้นะจริงๆถ้าเกิดเราเข้าไปรื้อข้างในมันเป็นยังไง โอเคไหมอ่ะแล้วย้อนกลับมาที่ราคาราคาปัจจุบันเป็นยังไง ถ้าเกิดมันเกิดวิกฤตขึ้นมา เฮ้ยราคาตอนนี้มันถูกมาก มันถูกจน นึกออกไหมแต่ว่าไอ้ไอ้การที่จะมาไล่ซื้อในตอนที่ ราคามันเกิดวิกฤตมันเกิดไครซิส ซื้อแบบมั่วๆมันก็คงจะไม่ใช่เพราะมันก็เหมือนกับการเอามือไปรับมีดถามว่าได้ของถูกไหมได้ของกำลังเซลล์ ไหมของกำลังเซลล์แต่ว่าพอเรารับมาแล้วมันเซลล์กว่ามันก็อาจจะเกิดอาการนอยถ้าเกิดเราไม่มีกลยุทธ์อ่าในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงกลยุทธ์ในการลงทุน กับหุ้นโดยอาศัยพื้นฐานเนี่ยว่าเราจะทำได้ยังไง ผมขอสรุปกรุ๊ปแรกให้ฟังก่อนนะครับ วิกฤตมีเสมอ เข้ามาได้ตลอดเวลา ปีหนึ่งอาจจะมาหลายๆครั้งหรือวิกฤตใหญ่ๆอาจจะมาในรอบแปดปีสิบปีอันนั้นก็ว่ากันไปอย่าได้กังวลกับวิกฤตเลยครับถ้าเกิดคุณอยู่ในตลาดเหมือนประหนึ่งว่าถ้าเกิดคุณล้างรถใหม่คุณก็อย่าได้กลัวเลยว่าฝนมันจะตกเพราะว่ายังไงยังไงฝนมันก็ตกอยู่แล้วต่อให้ฝนไม่ตกจอดไว้หน้าบ้านฝุ่นมันก็เกาะอยู่ดี อารมณ์เดียวกันครับคืออย่าได้ไปกลัวฟ้าฝนอย่าเหมือนกับอย่าได้ไปกลัวเลยว่ามันมี วิกฤตที่เข้ามาในตลาดเพราะ ถ้าอย่างนั้นแล้วถ้าเกิดคุณมัวแต่กลัวพวกนี้ ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับเอาจริงๆประเด็นคืออ่าถ้าเกิดเรารู้แล้วว่า ในการลงทุนในหุ้นในการลงทุนภาคการลงทุนทุกอย่างเนี่ยมันมีวิกฤตอยู่แล้ว เรามาดูที่สองเสาก็คือเสาของอารมณ์กับเสาของข้อมูลถ้าเกิดเราสามารถทำเสาของข้อมูลได้อย่างเพียงพอนะครับคานมันแน่นเพียงพอเราจะอาศัยอารมณ์ในการลงทุนน้อย อ่ะผ่านนะพอผ่านมาปุ๊บเราจะวางกลยุทธ์อย่างไรถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าหุ้นของเราเนี่ย มีคุณภาพที่ดีมีอนาคตที่ดียังต้องการการเติบโตอยู่ เราก็ต้องมาดูว่าเอ้ยราคามูลค่าที่เราประเมินไว้ เป็นยังไงวิธีในการประเมินมูลค่ามีเยอะแยะมากมายนะครับ ผมจะค่อยๆสอดแทรกไปในรายการเจาะตื้นหุ้น อี พี หลังๆที่จะทำมาต่อไปเนี้ยแนะนำว่า อย่าพลาดอย่าพลาด พอประเมินมูลค่าแล้วสมมุตินะฮะว่าเราตีราคาอยู่ที่ประมาณสิบห้าบาท ราคาหุ้นปัจจุบันหกบาท มันถือว่าถูกแต่ถ้าเกิดมันอยู่ในช่วงของวิกฤต เราจะเข้าไปซื้อไม้เดียวนั้นไม่ถูก สิ่งที่จะต้องทำสิ่งที่จะต้องทำคือการวางกลยุทธ์กลยุทธ์ในที่นี้นะครับที่ประสบความสำเร็จมาทุกครั้งเลยของการลงทุนครั้งใหญ่ๆของผมเนี่ย กลยุทธ์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคือกลยุทธ์ในการทำ ดี ซี เอ ดี ซี เอ ในที่นี้ ผมแนะนำให้เราทำเองไม่ต้องไปใช้โปรแกรมไม่ต้องไปใช้ความร่วมมือจากใครให้ใครไปซื้อให้หรือไปกดอะไรแนะนำให้ว่าให้กดเองเลยนะครับ เราตั้งระบบขึ้นมาครับว่าเราจะเก็บหุ้นเช่นทุกวันเกิดนะครับผมเกิดวันที่เก้าผมนะผมเกิดวันที่เก้าผมก็จะเก็บหุ้นทุกๆวันที่เก้าหุ้นตัวนี้แหละ สมมติว่าวันนี้มันราคาหกบาทผมก็เก็บสมมติว่าผมจะซื้อแสนบาทได้ได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ก็เก็บไปเดือนหน้าวันที่เก้าผมก็ซื้ออีกเดือนหน้าวันที่เก้าผมก็ซื้ออีกซื้ออย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในช่วงของวิกฤตแต่ว่าวิกฤตส่วนใหญ่มันไม่ได้ยืดยาวนานมากขนาดนั้นการฟื้นตัวเนี่ยเอาจริง ค่าอย่างนานผมว่าสามเดือน ส่วนใหญ่มันจะฟื้นเร็วกว่านี้อยู่แล้วช่วงแรกก็จะทำ ดี ซี เอ นะครับทุกวันที่ ที่เราเกิดแล้วกัน หรือทุกๆวันที่เราสะดวกกันวันเงินเดือนออกก็ได้หรืออะไรก็ได้เราก็จะ ซื้อซื้อเก็บไว้แต่ในช่วงที่หุ้นมันมีการกลับตัวคือวิกฤตนั้นซาแล้วคนเริ่มได้รับข้อมูลที่มากเพียงพอตลาดก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้เมื่อกี้ปล่อยถูกไปจริงว่ะอ่าเขาก็จะดันราคากลับขึ้นมาไอ้ช่วงดันราคากลับขึ้นมาถ้าเกิดเราไปใช้การทำ ดี ซี เอ แบบเดิมอาจจะไม่ไม่เหมาะ นะ เดือนละครั้งอาจจะช้าเกินไปผมก็ปรับกลยุทธ์ใหม่ก็มาซื้อทุกวันเกิดเหมือนกันนะฮะแต่ว่าปรับจากวันที่มาเป็นวันจันทร์อังคารพุธใช่ไหมผมเกิดวันศุกร์ผมก็เก็บหุ้นทุกวันศุกร์ อ่าศุกร์นี้ก็เก็บศุกร์นี้ก็เก็บศุกร์นี้ก็เก็บเก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆบางคนถามเกิดวันเสาร์อาทิตย์กูจะทำยังไงวันเสาร์คุณไม่เปิดก็วันเสาร์ก็ขยับมาเป็นวันศุกร์ก็ได้วันนี้ขยับเป็นวันจันทร์ก็ได้จริงๆการซื้อราคาเฉลี่ยพวกนี้จะทำให้ได้ราคาเฉลี่ยที่ดีที่สุดของตลาดนะครับ โดยที่เราไม่จำเป็นที่ต้องสนใจเลยคำถามคือเอ้าซื้อเช้าหรือซื้อซื้อบ่ายดีอ่าไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะแต่โดยส่วนตัวนะครับก็คือเปิดมาราคาเท่าไหร่ก็ซื้อเลยซื้อแล้วก็ให้มันจบๆไปเพราะเดี๋ยวมาตอนบ่ายก็ลืม ไม่ไม่ทัน นะแล้วก็อยากจะให้มันเป็นระบบให้มันเป็นวินัยนะครับเนี่ยว่าเฮ้ยมาต่อราคานั้นนี่ส่วนใหญ่ถ้าซื้อก็คือผมก็ไม่ต่อขายก็ไม่ต่อเช่นกันนะฮะเออก็จะ เก็บให้ได้ จำนวนของเราถ้าราคามันลงอ่ะซื้อแล้วราคามันลงทำยังไง ก็ปล่อยให้ลงเนี่ยไม้ต่อไปเราจะได้ซื้อได้ของจำนวนมากขึ้นเราซื้อแสนเดิมกับหุ้นราคาสิบบาทสมมติวันนี้ราคาเหลือแปดบาทแล้วก็ซื้อเงินแสนเท่าเดิม หุ้นราคาแปดบาทได้จำนวนหุ้นปริมาณมากกว่าเดิม ที่สำคัญคือเรารู้อยู่แล้วว่าเขาทำอะไรและเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราทำอะไร แต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรและเราก็ไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรไม่รู้เขาไม่รู้เราลบร้อยครั้งมันจะชนะแหละสักครั้งก็คงไม่ชนะแต่ถ้ารู้เขารู้เราลบร้อยครั้งผม บอกเลยชนะแค่ครึ่งเดียว คุณก็ชนะนะครับตรงนี้ก็เป็นกลยุทธ์ในการลงทุนกับหุ้นที่เป็นขาลงที่ผมเข้ามาหลังแฮมเบอร์เกอร์นะผมเจอวิกฤต ที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่ เออแต่ผมก็ใช้กลยุทธ์ง่ายๆแบบเนี้ยมันผ่านมาเราก็เก็บกลยุทธ์นั้นมาเป็นประสบการณ์ครั้งที่สองก็ใช้ได้อีกครั้งที่สาม ก็ใช้ได้อีกเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันก็น่าจะที่จะใช้ได้นะ เราไม่สามารถเอาชนะอารมณ์ของคนส่วนใหญ่ในตลาดได้หรอกแต่เชื่อเถอะวันที่ฝุ่นมันตลบแล้วความจริงมันก็จะปรากฏแล้วเขาก็จะเห็นว่าเฮ้ย กล้าถือผ่านมาได้ยังไงอ่ะทำไมเธอเก่งจังเลย ครับสุดท้ายมันก็จะออกภาพเลยโอเคนะครับคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงแต่อยากให้ เป็นการเตือนสติเพื่อนๆแล้วกันแล้วก็จริงอยากจะเชิญชวนนะครับว่าให้มาศึกษานะครับมันจะเป็นการสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพจริงๆอยากให้มันเป็นภาพอย่างนั้นจริงๆถ้าสังคมมันอุดมด้วยนักลงทุนคุณภาพเนี่ยราคาหุ้นจะสะท้อนภาพความเป็นจริงครับ ราคาหุ้นจะต้องไปยืนอยู่ในจุดที่ ธุรกิจนั้นควรจะยืนอยู่อ่าแล้วเราจะได้ถือหุ้นที่มันมีคุณภาพจริงโอเคสำหรับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก่อนจากกันไปเนาะเรามีทั้งกลุ่มปิด เรามีทั้งกลุ่มเรียน เรามีทั้ง <laughs> อ่าอีบุ๊กอ่าใครที่สนใจสนับสนุนช่องก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ